สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ช่อง
คุณเอ๋ขายของดีและอร่อยค่ะ
คุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะ วันนี้พบกับทีมของบีฝ่ายรับประกันภัยนะคะ ก็จะมีบีมี
ประหลาดค่ะ
พี่รัฐสุดสวยแล้วก็คุณนิดคนงามนะคะ
นิดค่ะ
วันนี้เราก็จะมาสาธิตการทำอาหารด้วยน้ำซอสของคุณเอ๋นะคะ
<chuckles> จ้ะ ค่ะ
ว่าจะสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างเนาะเออวันนี้พี่รัฐทำอะไร
วันนี้พี่ทำไก่ป๊อปค่ะ
ไก่ป๊อปนะคะมี
ค่ะหน้าโรงเรียนก็จะมี
อ่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างจ๊ะพี่
ก็จะมีไก่นะคะ สันในไก่ แล้วก็มีแป้ง มีเกล็ดขนมปัง
อืม อืม
แต่วันนี้พี่เพิ่มเป็นเส้นมาม่ามาด้วยหนึ่ง
ใช่
หนึ่ง
มีแบบให้เลือกเนาะว่าจะต้องทำยังไงเออ
เมนูใช่ค่ะให้ให้เด็กเลือก เพราะว่าเราทำตามใจเด็กนะคะ
ทำตามใจเด็กยังต้อนรับเมนูปิดเทอมของเด็กๆอยู่เนาะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วนิดทำอะไรคะมา
กะเพราไก่ไข่เยี่ยวม้าค่ะวันนี้ก็จะมี
อ่า อ่า มีอะไรบ้างคะ
ไก่นะคะไก่สับแล้วก็ไข่เยี่ยวม้านะคะแล้วก็กะเพราก็ถ้าเราอยากเพิ่มสีสันไปก็จบค่ะ
เออ จ้ะ อ่า
แล้วก็ ซอสคุณพี่เอ๋ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูเนาะว่าน้ำซอสของคุณเอ๋เข้มข้นจัดจ้านนั้นจะทำเอามาประกอบอาหารด้วยวิธีไหนบ้างเนาะอ่าโอเคค่ะเมนูแรกเลยค่ะ
ได้ค่ะ เอาอะไรดีก่อนนะคะกะเพราไก่เลยไหมคะได้ค่ะ
ใช่ค่ะ กะเพราไก่ก่อน อ่ะ เดี๋ยวพี่เป็นลูกมือ
เราไม่ใช้น้ำมันนะคะเราใช้น้ำนะคะแทนน้ำมัน
ใส่ไข่ก่อนตอนนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ไข่ก่อนก็ได้นะคะ
อ่า
อืม
ไข่เยี่ยวม้านี่ใช้กี่ฟองคะ
สามฟองค่ะอันนี้ประมาณนะคะแล้วแต่ความชอบค่ะถ้าชอบไข่เยี่ยวม้าก็เยอะก็ไอใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ
อื
อันนี้ประมาณสามฟองค่ะ
มประมาณสามฟองเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไก่ผัดลงไปได้เลยนะคะ
อือฮึ อืม
ไก่สับอันเนี้ยนิดซื้อมากี่ขีด
<chuckles> กี่ขีดคะ
อันนี้ประมาณครึ่งโลค่ะแต่เราใช้ไม่หมดแล้วนะคะประมาณสักสองขีดก็พอนะคะ
อา อะฮะ ให้มัน ให้มันพอดีกับไข่ไข่ไข่เราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะใส่ไก่ไหม
ใส่ไก่เลยค่ะอ่าใส่เลยค่ะพี่รัต
ครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ้าว ผัดไป
เอาน้ำซอสเลยไหมคะ
อ่า
กี่ช้อนคะ
สองช้อนค่ะ
สักสองช้อนก่อนเนาะ เพราะว่ารสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะคะซอสนี้
อันนี้ใช่ค่ะสูตรเข้มข้นเราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เมนูไหนก็ไอ้นี่เนาะอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้น้ำซอสไป มันลงตัวกับอาหารในการไม่ว่าจะเป็นของทานเล่น หรือว่าเป็นกับข้าวเป็นกับแกล้มได้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่พริกเพื่อความสวยงามเนาะ
อ่า
แล้วก็ใบกะเพราไปเลยค่ะ
หมด หมดเลยเนาะ
พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูหรือว่าจะเป็นลูกโดดก็ได้เนาะแล้วแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่บ้านใครมีแบบปลูกหรือว่ามีอยู่ในตู้เย็นก็เอา
อืม กะเพราเลยนะคะอืมหิวข้าวแล้วค่ะ
จับใส่ได้เลย แก้มหนักเย
<laughs>
รสชาติจัดจ้านเข้มข้นน้ำซอสคุณเอ๋มากด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ สมุนไพรค่ะ
สมุนไพร
จะเป็นเมนูไหนอาหารแบบไหนก็อร่อยค่ะ
อืมไปทีแล้วเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครทำก็อร่อยใช่ไหมพี่รัฐ
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะตักใส่จานเลย
เลย
โอ้โหกลิ่นยั่วยวนใช่ไหมพี่
<chuckles> ชวนหิวข้าวต่อไปเป็นเมนูหลอก
พี่รัฐอธิบายนิดนึง
หลอกเอาตังเด็กค่ะก็จะมีสันในไก่นะคะแล้วก็หมักหมักด้วยซอสคุณเอ๋แล้วเราก็จะมาคลุกกับแป้งแล้วก็เกล็ดขนมปัง
อืม สันในไก่เนี่ยเราหั่นแบบไหนคะพี่หั่นแบบไหน
หั่นหั่นเต๋าค่ะใช่ค่ะหั่นเต๋า
หั่นเป็นเต๋าๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แป้งแป้งอะไรคะพี่รัฐ
แป้งทอดกรอบค่ะอันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบแล้วก็มีเกล็ดขนมปัง
อ๋อ อ๋อมันไม่มี
อืม
จ้ะเพิ่มความกรอบอ่า
นี่แป้งทอดกรอบอันนี้ก็
ใช่แป้งทอดกรอบค่ะ
แป้งทอดกรอบเหมือนกันอ่า
ค่ะอ่า
อันนี้เราเอ
ผสมซอส
่อผสมน้ำซอสคุณเอ๋ไปแล้วใช่ไหมคะตามตามสัดส่วนเลยเนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะได้รสชาติที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องต้องเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะค่ะเพราะว่าหนึ่งเราเราคลุกแป้งผสมแป้งแป้งมันืจะอ่าดูดเอาน้ำซอสของเราก็จะเข้มข้นนิดนึงใช่ค่ะ
อ่า อ ม อ่าก็คือเพิ่มเพิ่มปริมาณน้ำซอสคุณเอ๋ไปหน่อยเพื่อเพื่อที่ให้มันเข้มข้นถูกไหมคะ
แต่ถ้าเราขายให้เด็กหรือยังไงเด็กกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะลดปริมาณแต่ว่าวันนี้อยากได้รสชาติจัดจ้านก็เลยหมักไอ้นี่หน่อยค่ะผสมแป้งก่อนนะคะ
อ๋อ โอเค อ่า ค่ะระหว่างนี้นี่ก็ตั้งติดไฟรอเลยเนาะ
ใช่ค่ะรอเลย
อ่าตั้งน้ำมันรอเลย ผสมแป้งทอดกรอบด้วยน้ำเย็นนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
โอเค ได้แล้วค่ะ
จ้าแล้วทำไงต่อคะ
ทำง่ายใช้เวลาแป๊บเดียว แล้วก็จะเอาไก่มาคลุกแป้งนะคะ
อ่า คลุกแป้งก่อนคลุกคลุกแป้งแห้งก่อน
แป้ง ใช่ค่ะ แห้งก่อนแล้วก็แป้งเปียกค่ะ
แล้วก็มาเอาคลุกแป้งเปียก
แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปัง
<laughs> แล้วคลุกเกล็ดขนมปังอ่าโอเคโอ้ยประดิษฐ์ประดอยนะพี่เรา
ค่ะ <chuckles> เดี๋ยวหัดไปก่อนเดี๋ยวเกษียณ
อืม
<laughs> จะได้มีอาชีพไอ้นี่ไปทำ เป็นอาชีพได้ค่ะวัยเกษียณ
อืม
แล้วทำเป็นมาม่านี้มาม่าดิบหรือมาม่าต้มคะ
อ๋อ
ลวกค่ะ ลวกเส้นมาม่าค่ะ
อ๋อ ลวกเส้นมาม่าแล้วมาพันอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อื
นะคะ
ถ้า
ม
ถ้าใช้มาม่าดิบเวลาเราทอดอะมันจะไหม้ก่อน
อื
ค่ะ
ม
อ่าน้ำมันที่ร้อนหรือยังเอ
เอาเลยค่ะพี่รัฐพี่รัฐทอดเลย่ค่ะ
ย
โอเคโอ้น่าทานเลยนะคะ
น้ำมันเราร้อน
ว้าวกลิ่นหอมจังเลยอ่ะ
กลัวแต่น้ำมันไม่ร้อน <chuckles> โอเค
โอ้โห
อ่า ลูกไหน ลงก่อนขึ้นก่อน
อ่าเข้าก่อนออกก่อนใช่ไหมพี่เอ๋
ใช่ค่ะ <laughs>
อ่าต่อไปเป็นเส้นที่เราพันกับมาม่านะของทอดต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าอร่อยอร่อยเหาะ
<chuckles>
จริงๆจะเป็นไก่สับเนื้อสับหรือว่า
ได้หมดค่ะ
หรือว่าอะไรนะหมูเหรอหมูสับเนาะได้หมดเลยนะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตาม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางช่องเรานะคะแล้วก็
อ่า
พี่ฝาก ฝากฝากเพื่อนๆเนาะช่วยช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราถ้ายังไงวันนี้เรา
<chuckles> ค่ะ ทีมประกันนะคะ
อ่า
ทำเสร็จสองเมนูแล้วอ่า
ขอ จ้ะ
ก็ขอลา
ขอ bye bye ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาดูว่าเราจะมาทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
ทีหนึ่งจ้าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ